สวัสดีครับพบกับซีโร่ทีวีผมซีโร่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขี่ม้าแบบง่ายๆเลยนะฮะ ผมก็จะมาอธิบายก่อนนะฮะม้าจะหาได้ตาม biome ทั่วๆไป แต่จะหาได้ง่ายๆคือ biome ที่ราบ plain นะฮะ biome plain ที่พื้นที่ราบลุ่มแบบที่ไม่มีไม่ค่อยมีต้นไม้มีแต่ทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยที่นั่นก็จะหาดอกทานตะวันด้วย กับการขี่ม้าหลายคนก็จะถามมา มันขี่ยากอะบางตัวก็อาจจะขี่ยาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวนี้ผมนั่น ผมก็จะบอกนะฮะระหว่างลากับม้าไหนมีประโยชน์กันผมว่าลามีประโยชน์มากกว่าเพราะลามันบรรจุของได้ด้วย เนี่ยม้า เห็นไหมฮะมันจะไม่ให้เราขี่ คือต้องคุณต้องอย่างนี้หลายๆครั้ง แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นน่ะ คือวิธีแรกเนี่ยนะคือสำหรับม้านะครับ คือคุณให้อาหารเขาไปก่อนมันจะกินข้าวสาลีน้ำตาล Golden Apple อันหนึ่งอันที่สองแล้วก็ Golden Carrot ครับผม พอให้มันเป็นเต็มที่ปุ๊บแล้วก็ขี่มาแล้วก็เห็นป่ะมันจะง่ายขึ้นแล้วกดโดดกด space นะให้มันขี่ข้างล่างขึ้นเห็นไหม คือมันเป็นการควบคุมม้าอีกทางพอได้ปุ๊บพอมันขึ้นรูปหัวใจให้เราทำการใส่ armor ไปเรียบร้อยเลยครับผม อ่า นี่ครับ ดิงดิงดิง ครับผม โอเคนะสำหรับลานะฮะถ้าจะให้มันใส่กล่องใส่ยังไงใส่ยังไงครับขั้นแรกนะลาจะฝึกง่ายกว่าถ้าเราเลี้ยงด้วย Golden Apple จะมันจะโตด้วยความเร็วสูง นะโตเร็วถ้าเราเลี้ยงด้วยน้ำตาลนะฮะมันจะค่อยๆโตทีละเล็กทีละน้อยถ้าเราเลี้ยงด้วย Golden Apple จะโตเร็วหรือ Golden Carrot ก็โตเร็วครับผม แล้วพอขี่นะ เนี่ยขี่ได้แล้ว นี่ครับขี่เรียบร้อย แล้วก็กด shift นะฮะกดคลิกขวา อ่าไม่ต้องกด shift ก็ได้กดคลิกขวาที่ตัวมันเลยทีนี้ก็กด E มันก็จะขึ้นกล่อง inventory ให้เลยครับผม ก็จะขี่มันไปทั่วเล่นๆเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ชิโร่ทีวีก็มาแนะนำการขี่ม้าแบบง่ายๆคือให้อาหารเขาก่อนขี่นะผม เลี้ยงด้วย Golden Apple หรือ Golden Carrot จะโตด้วยความเร็ว พอเตลเต็มที่ก็ทำการขี่ก็จะได้เลยเห็นไหมครับได้ด้วยความเร็วนี่ นี่คือการก๊อปของ นี่เท่เลย โอเค โอเคครับซีโร่ทีวีจบเพียงนี้ครับผมครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ไม่แคร์ไม่ต้องดูครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย